สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สำนักข่าวไทยขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน พุทธศักราช 2563 ประเทศไทยอุดมสมบูรณ์พร้อมด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ตามคำโบราณที่กล่าวกันว่า ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนา ทำไร่ ทำปศุสัตว์ มีพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงทุ่มเทพระปรีชาสามารถด้วยพระวิริยะอุตสาหะ เพื่อประโยชน์สุขของราษฎรเสมอมา ต่อยอดโครงการพระราชดำริต่างๆของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่สำคัญคือการส่งเสริมให้ราษฎรมีสุขภาพอนามัยดี มีอาหารปลอดภัยเพียงพอบริโภค สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่เสด็จพระราชดำเนินไปส่งเยี่ยมราษฎรในชนบทห่างไกล และธุรกันดารทั่วประเทศ ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ได้ทอดพระเนตรเห็นสภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของราษฎร ทำให้ทรงทราบปัญหาต่างๆ โดยเฉพาะความขาดแคลนอาหาร จึงมีพระราชหฤทัยมุ่งมั่นที่จะส่งช่วยเหลือราษฎรที่ด้อยโอกาสตั้งแต่นั้นมา ทรงเริ่มงานพัฒนาในปี 2523 ทรงทดลองทำโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เพื่อแก้ปัญหาการขาดอาหารและพัฒนาภาวะโภชนาการและสุขภาพของเด็กที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร หลังจากนั้นทรงขยายงานพัฒนาในด้านอื่นๆอีก เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรให้ดียิ่งขึ้น และขยายพื้นที่การดำเนินงานอย่างรอบด้านมากขึ้นด้วย ในปี 2559 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาโดยศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริร่วมกับมณฑลทหารบกต่างๆที่มีอยู่ทั่วประเทศ จัดตั้งโครงการทหารพันธุ์ดีเพื่อส่งเสริมให้กำลังพลของกองทัพมีความรู้ความสามารถในการปลูกผักปลอดภัยมีคุณภาพได้มาตรฐานเพื่อบริโภคช่วยลดรายจ่ายในครัวเรือนหากเหลือก็สามารถจำหน่ายเป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่ง และเพื่อให้มีเมล็ดพันธุ์ที่ดีสำรองไว้เพาะปลูกในยามวิกฤต พลทหารกองประจำการที่อาสาเข้าร่วมโครงการจะได้เรียนรู้วิธีการปลูกผักปลอดภัยในแปลงเกษตรตั้งแต่การเตรียมแปลงการหว่านหรือการเพาะกล้าไปจนถึงการเก็บเกี่ยวทำความสะอาดและการจัดจำหน่ายเข้าโรงเลี้ยงของค่าย หรือนำออกจำหน่ายสู่ตลาดในท้องถิ่นใกล้เคียง มีพระราชกระแสรับสั่งว่า พื้นที่ดำเนินโครงการต้องมีดินดีน้ำดีอากาศดีและเมล็ดพันธุ์ต้องดีด้วย การผลิตเมล็ดพันธุ์นี้เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัย เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีที่สุดไม่มีเจือปนเน้นการใช้ธรรมชาติมากที่สุดไม่มีสารเคมีต้องได้รับ GAP ใช้มือเก็บเกี่ยว ซึ่งทหารจะเป็นหน่วยงานที่ทำได้ดีที่สุด เมื่อแรกดำเนินงานโครงการทหารพันธุ์ดีได้รับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักที่มีคุณภาพจากศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจังหวัดเชียงราย สามารถเก็บเมล็ดปลูกต่อได้ มีครูฝึกที่ผ่านการฝึกอบรมที่ศูนย์แห่งนี้เป็นผู้ถ่ายทอดความรู้และเป็นพี่เลี้ยง ปัจจุบันมีโครงการทหารพันธุ์ดีกระจายอยู่ทั่วภูมิภาคของประเทศแล้วมากกว่า 70 แห่ง ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ทหารทุกระดับชั้น ที่ตั้งใจร่วมกันดำเนินโครงการประสบผลสำเร็จได้รวดเร็ว ทุกครั้งจะทรงมีพระราชดำรัสชื่นชมที่สามัคคีช่วยเหลือกันทำให้งานสำเร็จเป็นรูปธรรม ช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนอาหารได้จริง เป็นการช่วยเหลือตนเองช่วยเหลือประชาชนและใช้พื้นที่เขตทหารให้เกิดประโยชน์สูงสุด เป็นต้นแบบให้ประชาชนได้เรียนรู้ ที่สำคัญยังเป็นสถานที่ฝึกอบรมให้ทหารที่จะปลดประจำการออกไปเป็นทหารพันธุ์ดีเป็นคนที่สมบูรณ์มีความรู้ทั้งวิชาการและรอบรู้สภาพท้องถิ่นของตนเอง จะได้คิดริเริ่มแก้ปัญหาได้ตรงจุดและดำเนินกิจกรรมการเกษตรได้ด้วยดี ทั้งนี้สภาวะแวดล้อมในปัจจุบันมีความแปรปรวน เกิดภัยธรรมชาติขึ้นบ่อยครั้ง สร้างความเสียหายให้กับผลผลิตและชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกร ดังนั้นการจัดทำแหล่งปลูกและเก็บสำรองเมล็ดพันธุ์พืชให้มีใช้ในยามวิกฤตจึงเป็นเรื่องสำคัญ เพื่อให้เกิดความมั่นคงทางอาหาร และเสริมสร้างการพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีส่งร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ค่ำวันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยทรงร่วมบันทึกเทปรายการ To Be Number One Variety ช่วง Talk to the Princess ทรงตอบจดหมายสมาชิก To Be Number One ที่เขียนไปขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ปัญหาเรื่องต่างๆ ทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวม สำหรับรายการ To Be Number One Variety เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์จัดทำขึ้น เพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการ To Be Number One กับสมาชิก นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลยาเสพติดอีกด้วย โดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT 2 HD ทุกวันเสาร์เวลา 20:30 น.ถึง 21:30 น.องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบหน้ากากอนามัยแก่โรงพยาบาลต่างๆ เพื่อใช้ในการปฏิบัติหน้าที่รักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 วันนี้เวลา 11 นาฬิกาที่สำนักงานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายเป็นประธานในพิธีมอบหน้ากากอนามัยให้แก่โรงพยาบาลภาครัฐจำนวน 5 แห่ง ได้แก่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า โรงพยาบาลราชวิถี สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี โรงพยาบาลเด็ก สถาบันบำราศนราดูรและโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ มีผู้อำนวยการโรงพยาบาลและตัวแทนโรงพยาบาลดังกล่าวเข้ารับมอบ เพื่อนำไปมอบแก่แพทย์ พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่ในการรักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดในขณะนี้ ทั้งนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่แพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการดูแลรักษาผู้ป่วยได้เต็มกำลังความสามารถ อีกทั้งเพื่อสนองพระราชปณิธาน และพระบรมราโชบายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ส่งให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ให้ความช่วยเหลือและเป็นที่พึ่งให้แก่หน่วยงานและประชาชนในยามประสบภัยและได้รับความเดือดร้อนต่างๆ จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันดาราการทองเล่มสวัสดีค่ะ